สวัสดีทุกคนใน Earth Sakura Film ครับ วันนี้นะครับเอิร์ธจะพาทุกคนมาดู ID เหมือนกันครับทุกคนเป็น ID ของฟิลนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาเล่นซากุระครั้งแรกนะ เขาบอกว่าเขายังไม่รู้อะไรด้วยนะ ID ก็จะมี 51 ไม่ใช่สิ 59162695010 432 นะครับทุกคน ID เขาเหมือนจะเซฟไม่ได้นะครับแต่เขาอวยมาด้วยนะว่าสวยขึ้น 100% มันก็โอเคนะครับทุกคน มีต้นไม้เยอะขึ้นนะ อาจจะควบคุมแปลกๆหน่อยนะครับทุกคน เพราะว่ามือหนึ่งต้องจับโทรศัพท์นะครับ อีกมือหนึ่งก็ต้อง จับเกมนะครับทุกคน มีสะพานลอยด้วยครับทุกคน เสียดายอ่ะมันเซฟไม่ได้ ตรงนี้อาจจะต้องกระโดดกระโดดหน่อยนะครับ ดีเว้ยทุกคนที่นี่ มันไม่มี ต้น หลอดไฟต้นเสาไฟนะครับทุกคน มันดีเนาะเสาไฟฟ้าใต้ดิน สายไฟฟ้าใต้ดิน อันนี้คืออะไรเอ่ย นี่ฝีมือของคนเล่นซากุระครั้งแรกนะ ฝีมือเอิร์ธยังไม่ได้เท่านี้เลยครับทุกคน ตรงกลางนี่ก็จะเป็น เกาะกลางถนนครับทุกคน ซึ่งเครื่องเก่าเอิร์ธก็มีนะแต่เอิร์ธไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ไม่มี ID แจกด้วย อ๋อร้านขายของขายขนมนั่นเองครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตึกราบ้านช่องนะครับ ซึ่งสร้างทับร้านราเมนของเขาไปเลยนะ อ้าวแล้วคุณลุงร้านราเมนจะขายอะไรล่ะทีนี้ ยาวๆมาถึงตรงนี้ก็เป็นเหมือนกันหมดเลยครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเสาของโคมไฟครับ อุ้ยข้างหน้าเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุอะไรบางอย่างครับทุกคน เราเข้าไปแจมของเขาด้วยดีกว่า อ๋อ ดูแล้ว เขาสร้างแคบเกินไปครับทุกคน เขาสร้างมันมาชิดเกินไปนะ เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือจุดที่ไอ้เจ้ารถคันนั้นมันเลี้ยวได้นะครับทุกคน ต้องปรับแก้ตรงนี้นิดหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้กดน้ำครับ สวยเลยนะเนี่ย เสียอีกหนึ่งคือมันเซฟไม่ได้ โมโห อันนี้ก็จะเป็นตึกรามบ้านช่องอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ต้นไม้เยอะขึ้นจริงด้วยครับ ตรงนี้ก็จะคือต้นไม้ตลอดสายครับทุกคน มีความคิดสร้างสรรค์ดีครับทุกคน ตรงกลางก็จะเป็นทางผ่านให้โรงเรียนดีนะ อันนี้ก็จะเป็นตึกขนาดใหญ่เลยนะครับทุกคน ถ้ามีจิ้งหรีดเข้าก็ต้องขอประทานอภัยนะครับทุกคน เพราะว่าเอิร์ธเปิดไมค์แล้วก็พากไปด้วยเลยนะ ตรงตึกยากุซ่าก็มีความล้านลาขึ้นครับทุกคน <laughs> คือยากุซ่าก็กูมาอยู่นี่ได้ไงวะ <laughs> นะครับทุกคน ตึกก็มีความเยอะเลยนะครับทุกคน เต็มเมืองเลยนะ ซึ่งดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับทุกคน ก็โอเคเลยนะ ID เนี้ย อันนี้ก็จะเป็นอะไรอะ น้ำพุนะครับ อุ้ยชอบจังเลยอะ ชอบสุดๆไปเลย ถ้าเป็นของเอิร์ธนี่คือมันจะเป็นอนุสาวรีย์นะครับทุกคน แล้วมันก็จะเหมือนเป็นวงเวียนใหญ่ด้วยนะ โอเคครับทุกคน สำหรับ ID นี้ก็ถือว่าสวยมากๆเลยครับ มีความคิดสร้างสรรค์ดี นี่ขนาดมือใหม่สร้างแล้วเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปในวันนี้ เอิร์ธต้องขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากให้เอิร์ธรีวิว ID อะไรก็ส่งมาได้นะครับ แต่คุณต้องทำปกเองนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย